สวัสดีครับ พวกผมมาจากคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ
วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์ครูต้นแบบ ครูดี ครูเก่ง ครูที่มีผลงานดีเด่น ครูที่มีความสามารถในการจัดกระบวนการเรียนการสอน ที่เป็นรูปแบบอย่างชัดเจนได้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ
เพื่อมาสัมภาษณ์ครูรุจิดา สุขใส ซึ่งเป็นครูที่มีคุณสมบัติ มีคุณลักษณะเป็นครูต้นแบบ
ก่อนอื่นเราไปรับชมบรรยากาศภายในโรงเรียนกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องของครูรุจิดากันแล้วนะคะ งั้นเราก็เข้าไปสัมภาษณ์ครูกันเลยค่ะ
ฝากใครตามเพื่อนที่ ใช่
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตคุณครูแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครูชื่อครูรุจิดาสุขใส สอนอยู่ที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาจังหวัดสงขลา
ทำไมอาจารย์ถึงเลือกประกอบอาชีพนี้
ทำไมถึงเลือกประกอบอาชีพครูก็คือหนึ่งเหมือนกับพอเราไปเรียนศึกษาศาสตร์อย่างเงี้ย จากเริ่มต้น ไม่ได้เริ่มรักในอาชีพครูเพราะเรามี คนรอบข้างเนี่ยเป็นครูอย่างเช่น พ่อก็เป็นครู ตาก็เป็นครูเราก็จะเห็นอยู่ว่าอาชีพครูค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วก็ลำบาก คราวนี้พอตอนไปเรียนเนี่ยก็ยังไม่อินนะยังไม่อินกับคำว่าความเป็นครู แต่พอเราเริ่มเขาเรียกว่าออกไปสังเกตเป็นประสบการณ์วิชาชีพหนึ่งวิชาชีพสองอ่ะ เราเริ่มรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ มีคุณค่าหมายความว่า จะมีคนอะศรัทธาในตัวเราเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็พอเริ่มสอนจริงๆอะก็จะเริ่มเขาเรียกว่า หลงรักความเป็นครูขึ้นมาเรื่อยๆมันเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา
ข้อต่อไปก็คือตลอดระยะเวลาที่ทำงานมีประสบการณ์ในการทำงานอะไรบ้างที่แบบทำให้ครูรู้สึกประทับใจอะ
ประทับใจในความเป็นครูใช่ไหมคะ ก็เหมือนอย่างเช่นเรามีลูกศิษย์ที่จบม.6 ไปอะค่ะเสร็จแล้วเขาเนี่ยอยากเรียน เกี่ยวกับนักเรียนตำรวจอย่างเงี้ยอยากเป็นนายร้อยแต่ด้วยอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไปใช้ชีวิตเป็นนายสิบ แล้วเขาก็ยังอยากจะเป็นนายร้อยอยู่นะคราวนี้เขาก็มาบอกว่าเขาว่าสอบหลายหลายครั้งแล้วสอบไม่ติด ให้ครูช่วยติวเคมีให้เขาได้ไหม ซึ่งเขาจะมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ คราวนี้ในการมาเนี่ยเราก็ เขาเรียกว่านัดหมายเวลากันแล้วก็เขาจะมาเรียนกันอยู่สองคนก็เป็นนักเรียนนายสิบทั้งคู่ แล้วพอมาเรียนเนี่ยทุกครั้งก็จะถามครูว่าครูจะเก็บค่าชั่วโมงเท่าไหร่ครูก็จะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดไปเรื่อยๆ คราวนี้พอติวเขาปีแรกปรากฏว่า ก็ยังไม่ได้ทั้งคู่ คราวนี้พอปีที่สอง คนหนึ่งประสบอุบัติเหตุหยุดไม่ติวแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยยังเดินต่อคราวนี้ครูนกก็บอกว่า คือต้องทุ่มเทให้มากกว่าเดิมแล้วนะหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเคยติวกันชั่วโมงอย่างเงี้ยอาจจะต้องเพิ่มเป็น2 ชั่วโมงเพราะว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จ คราวนี้เขาก็ถามครูนกอีกว่า แล้วจะคิดค่าเรียนยังไงคือปีที่แล้วก็ยังค้างไม่คิดปีนี้ก็ยังไม่คิดอีกครูนกก็บอกว่า ให้สอบติดแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ถ้าสอบไม่ติดนั้นครูนกไม่คิดนะต้องสอบติดก่อน คราวนี้ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ติดนะก็คือได้เป็น นักเรียนนายร้อยตำรวจสมที่เขาตั้งใจ แล้วก็เขาก็ยังถามครูนกว่าครูบอกว่าไม่อ่ะหนูได้แล้วก็คือโอเค ก็มีความรู้สึกว่า เหมือนกับเราเห็นว่าเขาเป็นตำรวจแล้วก็อยู่สามจังหวัด ซึ่งมีความเสี่ยง ถ้าเกิดอะไรที่เราช่วยเขาได้เนี่ย เราน่าจะทำก็เป็นขวัญกำลังใจซึ่งกันและกันเขาเองก็ทำให้ครูรู้สึกว่าอาชีพเรามีคุณค่านะทำให้คนถึงเป้าหมาย
ถ้าเป็นในเรื่องของเทคนิคในการสอนที่ดึงดูดความสนใจนักเรียนเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นเทคนิคในการสอนครูนกมองว่าเรื่องของการตั้งคำถามสำคัญที่สุด ถามว่าเราจะตั้งคำถามยังไงให้ผู้เรียนอยากตอบไม่รู้สึกว่าถูกคุกคาม อย่างเช่นสมมติว่าครูนกบอกว่า วิธีการถามเราจะต้องตั้งคำถามก่อนโดยเราไม่เรียกชื่อก่อนอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นเทคนิคเนาะแล้วก็หรืออย่างเช่นเราอาจจะตั้งคำถามปลายเปิดที่อาจจะให้ใครเนี่ยตอบก็ได้ หรืออาจจะเสริมแรงโดยการเหมือนช่วงสมัยเนี้ยยุคปัจจุบันเนี่ยคุณนกก็จะบอกว่าคำถามเนี้ยมีโบนัส1 แต้มนะ ก็คือเอาไปตัดเกรด100เลยถ้าเกิดใครตอบได้ก็ให้ยกมือก็จะเป็นวิธีการ แล้วก็ฝึกตั้งคำถามก็คือจะหลีกเลี่ยงการถามว่าใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามจะเป็นคำถามปลายเปิดมากที่สุดแล้วก็ในการใช้คำถามเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบโฟกัสว่าจะต้องเป็นคำถามช่วงที่สรุปนะก็คือขั้นนำก็ถาม ขั้นระหว่างเรียนระหว่างการนู่นนี่นั่นเราก็ถามแล้วก็ขั้นสรุปก็ถามเพียงแต่ว่าเหมือนคำถามเนี่ยมันก็จะมีเลเวลของมันอยู่ว่าแรกๆอาจจะถามแบบทั่วไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครูคิดว่าอะไรที่แบบทำให้คุณครูประสบความสำเร็จในวิชาชีพครู
น่าจะเป็นเรื่องของการ ไม่หยุดเรียนรู้ไม่หยุดเรียนรู้ก็คือเหมือนถามว่าเราจบปริญญาตรีอย่างเงี้ย พอทำงานไปสัก2 ปี 8 เดือนก็อยากจะเรียนต่อนะคือตั้งเป้าเลยว่าอยากจะเรียนต่อ ก็ตอนนั้นไปบรรจุครั้งแรกอยู่ที่โรงเรียนบางละมุงจังหวัดชลบุรี ก็เลยบอกว่าจะมาอยู่ใกล้บ้านหน่อยนึงก็คือเลือกเรียนที่มอ เพื่อที่จะเรียนคณะวิทยาศาสตร์แต่มันจะเป็นเพียววิทยาศาสตร์นะคะก็คือเอกเป็นเคมีศึกษาแต่ก็คือเน้นเพียวไม่มีการสอนเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าการสอนเนี่ยเราได้มาแล้วจากตอนเรียนศึกษาศาสตร์แต่ความเชี่ยวในเนื้อหาด้านเคมีเรายังขาดก็เลยไปเรียน ต่อมาอีกถามว่าเหมือนกับการหยุดเรียนรู้อย่างเช่นมีอบรมที่ไหน ถ้าเกิดสมัครแล้วต้องจ่ายตังค์ครูก็ยินดีจะสมัครนะคือไม่ต้องรอว่าให้โรงเรียนส่ง ถ้าเราชอบจริงๆสนใจก็คือไปเลย ค่ะ
ในตอนนี้ก็คือยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็คุณครูมีการพัฒนาตนเองให้เข้ากับยุคสมัยหรือทันต่อยุคโลกาภิวัตน์ในศตวรรษที่ 21
มีวิธีการพัฒนาตนเองยังไงให้ทันสมัยเหมาะกับโลกโลกาภิวัตน์ก็คือเหมือนกับตอนนี้ค่ะการอบรมเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นออนไซต์ค่ะ แล้วก็เราสามารถออนไลน์ได้
ปรัชญาหรือหลักธรรมที่ครูใช้ในการดำเนินชีวิตและก็ในการทำงาน
ใช้เมตตากรุณาครูนกมองว่าเหมือนกับเราเป็นครู ก็คือจะต้องเมตตาต่อศิษย์ แล้วก็ต้องเมตตาต่อตัวเองด้วยนะคือ เหมือนกับถามว่าเราดุเด็กแต่เราต้องใช้เหตุผลเราจะไม่ใช้อารมณ์ไม่นั้นเราก็จะมีความเครียดอะไรอย่างนี้
ก็ อยากให้ครูช่วยบอกวิธีการบริหาร งานตนเองเนี่ยคนบริหารงานเพื่อเป็นแนวทางสำหรับตัวพวกผมที่กำลังศึกษาอยู่และก็สำหรับครูที่กำลังสอน
ในการบริหารตัวเองเนี่ยอย่างแรกสุดเลยก็คืออย่าหยุดเรียนรู้อย่าหยุดอ่านหนังสืออย่าหยุดพัฒนาตนเองอย่าหยุดอบรม ต่อมาในการบริหารจัดการเกี่ยวกับงานที่จะต้องเขาเรียกว่าร่วมกับผู้อื่นอ่ะ ประเด็นที่หนึ่งอะค่ะแล้วก็คือเราอะจะต้อง มีวินัยรับผิดชอบ คำว่ารับผิดชอบหมายความว่า ถ้าเกิดความผิดพลาดเนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะขอโทษเพื่อนร่วมงาน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าทำแล้วออกมาผลมันดีอะ เราก็ต้องดึงให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยมีความสุขกับเราคือเขาเรียกว่าอะไรนะ สุขก็สุขด้วยกันถ้าทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันก็คือให้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานแบบพี่น้อง
ถ้าพวกหนูอยากประสบความสำเร็จในวิชาชีพแบบคุณครูว่าคุณครูมีอะไรแนะนำไหมคะ
เริ่มต้นจากต้องรักในสิ่งที่ลูกกำลังทำก่อนเหมือนกับต้องรักในความเป็นครู แล้วก็ต้องรักในคณิตศาสตร์ในวิชาเอกของเรา อะไรที่เรารักเราจะทำได้ดี ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณคุณครูรุจิดาสุขใสเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเรามาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะก็หวังจะเป็นประโยชน์นะลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ